สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อวานนี้ในกลุ่มนะครับให้ไว้ทั้งหมด ยี่สิบหก คู่ด้วยกันนะครับ ก็ชนะสูงแรกไป สิบสอง นะครับ สูงเต็ม สิบสี่ ย้ำ สาม ท้ายเกม หนึ่ง ฟรี เจ็ด นะครับ แล้วก็ตายไป สาม คู่นะครับ ไล่เรียงกันมาตั้งแต่บ่ายสามนะครับ บอลอินเดียก็ยังคงทำกำไรให้กับในกลุ่มได้อยู่นะครับ แล้วก็นะครับมากันที่ของเกาหลีนะครับ แล้วก็ซังเปาลีอันนี้ก็จะเป็นคู่ที่นะครับให้แนวทางไว้ในกลุ่มเหมือนกันนะครับซังเปาลีชนะสูงแรกไปนะครับ ทีมมีแรงจูงใจนะครับในการขึ้นนำจากฝูงนะครับ ก็แล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับ แต่อย่างเดียวที่ทำไม่สำเร็จขาดไปหนึ่งประตูนะครับ สูงเต็มตายตัวนี้ซะนะครับ ก็น่าเสียดายไปในส่วนของอาร์เซนอลก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันในคลิปนะครับ ก็ไล่เรียงกันไปนะครับ ตามนี้เนาะประมาณนี้เลยตั้งแต่บ่ายสามถึงตีสามนะครับ ก็นะครับ ครึ่งแรกเออไม่ใช่ครึ่งแรก สูงเต็มครึ่งหนึ่งนะครับ ที่เข้า สิบสี่ คู่ เจ็ด คู่อยู่คู่ดึกหมดเลยนะครับ ดูไล่เรียงมาตั้งแต่ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับ สูงเต็มเพียบเลย ผมก็บอกไว้บางส่วนแล้วนะครับ ในกลุ่มว่าถ้าสูงเต็มเนี่ย ถ้าเป็นคู่ดึกเที่ยงคืนห้าทุ่มเนี่ยให้ใส่สูงเต็มแล้วนอนได้เลยนะครับ หรือว่าจะจัดสเต็ปไว้ก็ตามสะดวกนะ แต่ตัวเองไม่ได้จัดเนี่ยจัดแต่สเต็ปคู่หัวค่ำนะตายเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องมาแก้มือกันหน่อยนะครับ ก็ว่ากันไปนะตามนั้นนะครับ ส่วนทางด้านของหน้าเพจเมื่อวานนี้ให้ไว้สองคู่นะครับ เป็นโคโลนนะครับกับทางด้านของอ่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ก็เป็นทางดอร์ทมุนด์สามารถเอาชนะไปอย่างท่วมท้นนะครับ สี่ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียว เช่นเดียวกับอาร์เซนอลและคริสตัลพาเลซนะครับ ทางด้านอาร์เซนอลก็กลับมาคืนฟอร์มนะครับ ยำโหดไป ห้า ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่วิเคราะห์ไว้ใน YouTube เมื่อวานนี้นะครับ ก็มาตามนัดนะ ครบทั้งสูงแรกสูงเต็มนะครับ แล้วก็บอลเต็งนะครับ บอลเต็งก็สามารถเอาชนะราคา หนึ่งจุดห้า ไปได้นะครับ ก็ขอยินดีกับท่านที่ติดตามนะครับ ส่วนท่านที่สวนก็ก็เสียใจด้วยแล้วกันเนาะ <laughs> นะครับ แต่ก็สถิติการวิเคราะห์นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงเข้าอยู่นะครับ แล้วก็มาตามที่วิเคราะห์ทุกเม็ดเป๊ะๆนะครับนะถ้าใครที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับ ก็น่าจะพอนะครับทำกำไรกันไปได้เยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูวิเคราะห์นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับจ่าฝูงนะครับขวัญใจชาวไทย หงแดงลิเวอร์พูล นะครับ คู่วันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกนะครับ อยู่กับพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับ ว่าเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ระหว่าง บอร์นมัธนะครับ พบกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ สถิติเจอกันคู่นี้นะครับ หก ครั้ง บอร์นมัธเอาชนะไปได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง ห้า ครั้งนะครับ สกอร์ออก ออกสกอร์สูงซะส่วนใหญ่แต่สังเกตนะครับ แต่สังเกต ราคาส่วนใหญ่จะอยู่ที่ไม่เกิน สาม ประตูนะครับ จะมีแค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะครับ ที่เกิน สาม ประตู นะฮะ ก็จะมีเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เดือนสิงหานะครับ อันนี้ก็นะครับเล่นซะพี่เขา นะกลับบ้านไม่ถูกเลยนะครับ เก้า ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วน นะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนสิงหานะครับ ก็คือชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่สำหรับปีนี้อ่าฤดูกาลนี้นะครับ ก็ยังคง นะครับ ยังคงอ่า คงสถิติ ที่ เฉลี่ยไม่เกิน สาม ประตูอยู่นะครับแหมพูดไม่ถูกเลย อึ้งนะครับ อึ้ง เจอ เก้าศูนย์ เข้าไป อึ้งนะครับ อ่ามาดูผลงานเจ้าบ้านบอร์นมัธบ้างนะครับ สี่ นัดหลังสุดในลีกนะครับ อ่า ห้า นัดหลังสุดในลีกนะครับ ก็เอาชนะไปได้ถึง สี่ นัดนะครับ แพ้ไปเพียงแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นนะครับ ก็คือแพ้ทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ไปในแมตช์ล่าสุดเมื่อเดือนธันวาคมนี้นะครับ ส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูล ผลงานในลีกนะครับ สี่นะอ่าหกนัดหลังสุดนะครับ ก็ สามารถชนะไปได้ถึง สี่ นัดนะครับ แล้วก็เสมอไป สอง นัดนะครับ จะสังเกตว่านะครับไม่เกิน สาม ประตูนะครับ มีเพียงแค่นะครับ นัดล่าสุดที่ไปชนะนิวคาสเซิลได้ สี่ ประตูต่อสองนะครับ ก็ นิวคาสเซิลเป็นทีมที่บุกแลกอยู่แล้วนะครับ โอกาสจะเกิดประตูสูงอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ส่วนทางด้านตารางคะแนนนั้นจ่าฝูงลิเวอร์พูลนะครับ ลงเล่นไป ยี่สิบ นัดนะครับ ทำไปได้ สี่สิบสาม ประตูนะครับ เสียไป สิบแปด ผลต่างประตูได้เสียบวกอยู่ ยี่สิบห้า นะครับ มี สี่สิบห้า คะแนน ส่วน เจ้าบ้านนะครับ บอร์นมัธ ลงเล่นไป สิบเก้า นัดนะครับ น้อยกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับ แล้วก็ ทำไปได้ ยี่สิบแปด ประตู แต่เสียไปถึง สามสิบห้า ประตูทีเดียวนะครับ เฉลี่ยนัดละเกือบ สอง ประตูเลยนะ นะครับ ผลต่างประตูได้เสียลบเจ็ดนะครับ มีอยู่แค่ ยี่สิบห้า คะแนนเท่านั้นนะครับ อยู่อันดับ สิบสอง สำหรับบอร์นมัธ นะครับ ก็ เรียกได้ว่ายังผลงานยังล่อแร่ล่อแร่อยู่นะ ทางด้านอัตราต่อรองกันบ้างครับ อัตราต่อรองวันนี้ราคาพูลแน่นอนนะครับ ฟอร์มร้อนแรงแบบนี้ก็ให้ไปทางด้านของทีมเยือนนะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะโดยจ่ายน้ำเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม เท่านั้นนะครับ พูลเสมอเต็มเวลาอยู่ที่ สี่จุดสามสาม นะครับ ราคาต่อรองแฮนดิแคปตอนนี้อยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับ อยู่ที่ครึ่งควบลูก แล้วก็ สูงเต็มเวลานะครับ ออยู่ที่ สามจุดสองห้า นะครับ หรือ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่ง นั่นหมายความว่าถ้าหากมีผลรวม สาม ประตูในเกมนี้จะเสียครึ่งหนึ่งสำหรับฝั่งสูงนะครับ เดี๋ยวไปดูราคาหน้าเว็บกันครับ ทางด้านราคาหน้าเว็บนะครับ ก็ให้ทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ เป็นต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับ สูงเต็มเวลาอยู่ที่ สามจุดสองห้า เหมือนกับทางแอปพลิเคชันนะครับ พูลเสมอเต็มเวลาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ โดยที่พูลชนะของลิเวอร์พูลนั้นอยู่ ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับ ส่วน สูงเต็มเวลาอยู่ที่ สามจุดสองห้า นะครับ แล้วก็สูงแรกนะครับ เปิดมาที่ หนึ่งจุดสองห้า ให้น้ำแดงนะครับ แล้วก็ นะ มีราคาพูลเสมอครึ่งแรกอยู่ที่ สองจุดสามห้า นะครับ ราคาแบบนี้ก็อ่านได้นะครับ อ่านได้อยู่ว่ามีโอกาสที่จะเกิด หนึ่ง ประตูนะครับ เป็นอย่างน้อยในครึ่งแรกนะครับ ดูจากพูลเสมอ สองจุดสามห้า แล้วนะครับ น่าจะมี หนึ่ง ประตูนะครับ แน่ๆ แต่จะมาจากฝั่งไหนก่อนก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ คิดว่าน่าจะเกิดประตูไวด้วยนะครับ เพราะว่า ราคานะครับ หนึ่งจุดสองห้า ที่เป็นน้ำแดงนั้น แต่ดูราคา หนึ่ง ที่มารอนะครับ ยังอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด อยู่ นะครับ จะค่อนข้างแข็งแล้วก็ดึงเวลาพอสมควรนะครับ มีโอกาสที่จะลั่นไวนะครับ ไม่ทันได้ลงทุนในครึ่งแรกเนาะ นะฮะ ก็เปิดราคามาแบบนี้ดึงเชงดึงเวลาแน่นอนนะครับ เอ่อ ถ้า ถ้าสมาชิกจะลงทุนนะครับ ก็อย่างน้อยไม้แรกขอให้เป็นราคา หนึ่ง ลูกนะครับสำหรับครึ่งแรกเนาะ แล้วก็ไม้สอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไม้สาม ศูนย์จุดห้า ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ยิงแล้วไปยิงกันท้ายเกมนะครับ โอเค ส่วนทางด้านของนะครับ ภาพรวมของเกมนี้นะครับ อ่านใจเจ้านะครับ เจ้ามองว่านะครับ จากสถิติที่ผมดูนะครับ เมื่อสักครู่นี้ให้ดูเมื่อสักครู่ ลิเวอร์พูลนั้นมีแค่ไม่กี่เกมที่ยิงทะลุสามนะครับ นั้นเพราะนั้นเจ้าก็เลยมองเกมนี้นะครับว่าจะมีไม่เกินสามประตูนะครับดูจากราคานะครับสามประตูนะครับสามประตูยกนะครับสูงเต็มสามประตู นะครับถ้ายิงสามประตูยกให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด หรือนะครับถ้ายิง ถ้าคิดว่าจะมีประตูที่สี่นะครับ ก็สามารถไปเลือกลงทุนได้นะครับอยู่ที่ สามจุดสามห้า นะครับเขาจะยอมจ่ายน้ำสูงถึง สองจุดศูนย์ห้า เลยทีเดียวนะครับ นะฮะแต่ถ้า คิดว่านะครับมันจะมีสามประตูแน่ๆยังมีราคา สองจุดเจ็ดห้า มาให้เราได้ลงทุนนะครับแต่จ่ายน้ำน้อยๆนะครับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับ เจ้ามองว่ามันมีสามประตูแน่ๆไปลุ้นประตูที่สี่เอากันเองแล้วกันนะครับ ส่วน นะครับทางด้านต่อรองนะครับเต็งนะครับเจ้ามองว่าลิเวอร์พูลมีแน่ๆหนึ่งประตูนะครับดูที่จากที่ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับถ้าผลต่างประตูได้เสียการชนะลิเวอร์พูลชนะหนึ่งประตูนะครับก็จะได้ น้ำอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับแต่ถ้าคิดว่า น่าจะมีสองประตูนะครับน่าจะมีสองประตูคุณไปรอกินที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับจะจ่ายน้ำที่ หนึ่งจุดเก้าสอง นะครับแต่ความจริงคือเจ้าเขาไหลไปกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า คือถ้าเกิดชนะครึ่งหนึ่งเออถ้าถ้าชนะลูกเดียวเขาจะกินครึ่งหนึ่ง นะครับแต่ว่า <coughs> ก็แล้วแต่ ทางด้านสมาชิกตัดสินใจเลือกลงทุนดูนะครับ สำหรับผมนะครับราคาแนะนำนะครับราคาแนะนำผมก็มองว่าไม่น่าจะเกินสามประตูนะครับเพราะฉะนั้นราคาลงทุนของคู่นี้นะครับ <coughs> อาจจะไปต่ำที่ สามจุดห้า นะครับหรือว่านะครับ ถ้าเลือกฝั่งสูงนะครับก็จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับถ้ามีสามประตูเรากินครึ่งหนึ่งนะครับส่วนถ้าไปเลือกลงทุนฝั่งต่ำ สามจุดห้า มันก็พอๆกันอ่ะ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นราคาวัดใจมันอยู่ที่สามประตูนะครับอาจจะไปสามประตูก็ได้ถ้าไม่ไปต่ำถ้าคิดว่าจะมีสามประตูลุ้นประตูที่สี่นะครับก็ลงทุนที่สูงเต็มสามประตูนะครับลุ้นประตูที่สี่ถ้ามาแค่สามก็ยกไปไม่เสียหายนะครับส่วนบอลเต็ง นะครับแนะนำก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับลิเวอร์พูลมีแน่ๆหนึ่งประตูนะครับลุ้นให้ยิงขาด นะครับ เป้าประมาณนี้โอกาสเกิดสกอร์ในเกมนี้นะครับก็เป็นไปได้นะครับอยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับหรือว่าอ่าไม่ใช่เอ่อสามประตูต่อหนึ่ง สองประตูต่อหนึ่งหรือสามประตูต่อสอง ก็เป็นไปได้นะครับสาม สามสกอร์นี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ สำหรับลิเวอร์พูลนั้นก็มีแรงจูงใจพอสมควรนะครับ ที่จะรักษาจ่าฝูงไว้ให้ได้นานที่สุดนะครับ กับฟอร์มการเล่นแต่ว่าก็คงจะขาดทางด้านของทีเด็ดที่ขาดไปสักหน่อยเมื่อโมซาลาห์มีข่าวร้ายนะครับ เจ็บจากเกมทีมชาติเนาะ หรือเอ่อ ตัวที่เหลือนะครับก็น่าจะนะพอจะเอาตัวรอดไปได้นะครับสำหรับในเกมนี้ นะครับโอเคสำหรับท่านที่สนใจนะครับจะเข้ากลุ่มกับ The Scoreboard วี ไอ พี นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ทักทายแอดมินมาได้นะครับว่าสนใจเข้ากลุ่มนะครับ ค่าบริการรายเดือนเพียงหลักร้อยเท่านั้นนะครับได้ทัศนะไปทำกำไรกันทั้งเดือนนะครับอย่าไปเสียดายนะครับกับค่ารายเดือน นะเวลาเสียบอลเสียเยอะกว่านี้อีกนะครับ นะครับไม่เสียดายเนาะแต่มาเสียดายค่ารายเดือนอ่าอย่างหยอกหยอกนะครับหยอกหยอกก็นะครับประมาณนั้นนะครับถ้าสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับชำระค่ารายเดือนแล้วเดี๋ยวผมพาเข้ากลุ่มเนาะ พร้อมกับทัศนะเด็ดๆวิเคราะห์บอลสดด้วยนะครับนำสดในบางคู่นะครับแต่ว่ากลุ่มนี้นะครับแอดมินไม่ได้อยู่ดึกนะสามทุ่มก็น็อกกลับแล้วนะครับเต็มที่ก็สี่ทุ่ม เนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ